สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมน่าจะมาสอนวิธีการหาเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับหาเงินออนไลน์ผ่านมือถือจากที่บ้านได้เงินจริงนะครับก็วันนี้ผมได้รับเงินมา 2 บิลด้วยกันนะบิลแรก 1,300 บาท บิลที่ 2 อยู่ที่ 91 บาทจุด50 สตางค์นะก็รวมเป็นประมาณ 1,391 บาทและกันตรงนี้นะครับจากแอปพลิเคชันหาเงินฟรีเนาะซึ่งก็ตรงนี้นะเป็นการหาเงิน 2 วิธีด้วยกันนะที่เรานั้นจะมาบอกในคลิปนี้แล้วก็ ที่เราทำมานะว่าเราทำยังไงกันบ้างเนาะเดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ของ ANC Studio นะครับในส่วนของวิดีโอนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับมาสอนเกี่ยวกับการหาเงินออนไลน์นะครับจากแอปพลิเคชันหาเงินฟรีเนาะซึ่งแอปพลิเคชันนี้นะครับผมทำการถอนเงินไปเมื่อคืนที่ผ่านมา แล้วก็ตอนเช้าวันนี้นะครับก็ได้รับเงินเข้ามาแล้วนั่นเองนะครับผมนะเมื่อ 37 นาทีที่ผ่านมาเองทุกคนนะก็ในส่วนของแอปพลิเคชันนี้ มีชื่อว่าแอป Speed Man นี่ทุกคนนะก็มาอัปเดตแอปนี้เลยซึ่งครั้งนี้ ผมถอนทั้ง 2 ยอดเลยเนาะ2วันที่ผ่านมานั้นผมถอนแค่ยอดเดียวคือยอดในส่วนของการถอนด้วยเหรียญหรือคะแนนสีเหลืองอันนี้ทุกคนนะของอันนี้คือครั้งที่แล้วนะครับส่วนวันนี้นะครับก็คือเป็นการถอนเงินทั้ง 2 วิธีนะครับผมนะซึ่งก็ได้รับเงินมาทั้ง 2 บิลเลยนะครับแล้วก็เมื่อคืนนะผมก็ได้ทำการทุบกระปุกออมสินก็ได้มาประมาณ20 กว่าบาทนะผมก็เลยถอนนี่ทุกคนนะการแจ้งเตือนนับ 1,300 บาทนะครับผมนะก็เดี๋ยวเปิดหลักฐานการถอนเงินกันก่อนนะครับ อันนี้คือเป็นในส่วนของการถอนเหรียญนะ 91 บาทจุด50 สตางค์อันนี้คือการถอนเงินสีเขียวนะครับ 1,300 บาทนะครับการถอนเหรียญนี่อันนี้ไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะสำหรับคนทั่วไปที่มาใช้งานแอปนี้นะครับแต่สำหรับคนที่ จะถอนเงินสีเขียวนั้นก็คือต้องเป็นสายเชิญเพื่อนเนาะอันนี้ถอนเงินสีเหลืองไม่ต้องเชิญเพื่อนไม่ต้องทำภารกิจการถอนเงินนะมีคะแนนครบ 10,000 คะแนนนะตรงนี้ 10,000 คะแนนเท่ากับ 10 บาท สามารถถอนเงินได้ทันทีนะครับอันนี้ก็ยังไม่ถึง 10 บาทเนาะส่วนเงินสีเหลืองตรงนี้นะต้องเป็นสายเชิญเพื่อนเท่านั้นถึงจะสามารถถอนเงินได้นะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะต้องเป็นสายเชิญเพื่อนเท่านั้นถึงจะสามารถถอนเงินได้ถ้าหากว่าไม่ใช่สายเชิญเพื่อนจะยังไม่สามารถถอนเงินได้ในส่วนของตรงนี้แล้วก็สายเชิญเพื่อนนะครับต้องเร่งตรงนี้กระบวนการตรงนี้15 เท่านะครับถ้าเราทำครั้งแรกสำเร็จนะพอเรากดเร่งนะครับมันจะให้เราทำใหม่ทุกคนนะ ผมทำ2รอบก็คือถ้าคิดไปคิดมาก็ประมาณ 30 ครั้งตรงนี้ทุกคนนะเพราะผมทำ2รอบนะถึงจะสามารถถอนได้ 1,300 บาทเนาะ ทำเสร็จรอบหนึ่งนะครับ15 ครั้งมันมีให้เราทำอีกรอบหนึ่งทุกคนนะ แต่ถ้าว่าใครจะถอน 2,600 นั้นรู้สึกว่าต้องทำประมาณ4รอบด้วยกันนะครับที่ผมเคยทำมาเมื่อก่อนทุกคนนะอันนี้คือต้องเป็นสายเชิญเพื่อนเท่านั้นถึงจะสามารถถอนได้ตรงนี้นะครับ โอเค ต่อไปนะครับในส่วนกระปุกออมสินนะเมื่อคืนผมทุบไปแล้วเนาะกระปุกออมสินตรงนี้ต้องเป็นสายเชิญเพื่อนเช่นเดียวกันนะครับแสดงว่าคนที่ไม่ใช่สายเชิญเพื่อนนะเป็นสายเล่นคนเดียวก็สามารถที่จะทำในส่วนของการหาคะแนนตรงนี้อย่างเดียวหาจากไหนก็หาจากการที่เรานั้นไปทำงานรายวันตรงนี้ทุกคนนะคะแนนก็จะได้รับตรงนี้ทุกคน 1,600 ตรงนี้เลยนะครับผมนะ ก็ตามนี้เลยนะครับ อันนี้ได้มา30คะแนนด้วยกันนี่ทุกคนนะ ได้คะแนนตรงนี้อันลืมไปทุกคนนะไม่ใช่คะแนนอันนั้นรู้สึกนะเมื่อกี้นะ ถ้าหากว่าตรงนี้นะครับ 1,600 นี่น่าจะเป็นคะแนนที่อยู่ตรงนี้นะครับที่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะผม จะทำการดูวิดีโอเสร็จสิ้นงานโต้ตอบแต่เดี๋ยวนะตอนนี้ขออนุญาตเล่นเกมก่อนนะครับผม นี่ทุกคนนะเกมนี้ก็คือเป็นเกมเราต้องไปวิ่งหาสีที่เราเป็นอยู่ตอนนี้ผมอยู่ในสีเขียวนะครับอันนี้กลายเป็นสีแดงก็ไปหาตัวสีแดงต่อทุกคนนะครับ ก็วิ่งไปวิ่งมาแบบนี้แหละทุกคนนะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีเหลืองต่อนะครับ โอเคเก็บเสร็จแล้วก็อย่าลืมเก็บกุญแจด้วยนะครับนี่ทุกคนนะ จากนั้นก็จะไปเจอตรงนี้แล้วก็ทำการ ต่อสู้นะครับนี่ทุกคนนะ พอต่อสู้ชนะนะครับเราก็กดคลิกนะครับผมนะให้ได้คูณ4นี่ทุกคนนะคูณ4แล้วก็ดูวิดีโอไป1วิดีโอนะครับ โอเคทุกคนนะหลังจากที่เราทำการรับชมวิดีโอเสร็จนะครับเราก็จะได้รับเงินสีเขียวมาแล้วก็ได้รับเพชรมาด้วยนะครับเพชรก็จะถูกไปสะสมก่อนทุกคนนะเพชรที่เราได้มาก็คือจะอยู่ตรงนี้นะ512นะครับซึ่งเพชรตรงนี้สามารถที่จะแปลงเป็นในส่วนของเหรียญได้นะครับก็คือว่าเราต้องสะสมเพชรตรงนี้ให้ครบ 10,000 เพชรก่อนนะถ้ากดแลกเปลี่ยนนะครับต้องครบ 10,000 เพชรจะได้เป็นเหรียญนะพอกดเปลี่ยนปั๊บมันจะมีเหรียญเข้ามาอยู่ในกระปุกออมสินนะครับซึ่งเราจะทุบได้ก็ต่อเมื่อเราทำการเชิญเพื่อนเท่านั้นทุกคนนะตรงนี้นะครับผม เมื่อก่อนคือไม่ประหลาดแต่ว่าตอนนี้คือมันบังคับให้เป็นการเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราเล่นเป็นตาที่2ต่อนะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปทำในส่วนของ เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องงานโต้ตอบนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวขอเจอบอสทันหรือเปล่าเจอบอสไม่แน่ใจทุกคนนะเดี๋ยวดูก่อนแต่เดี๋ยวนะครับขอวางแผนก่อน นี่ทุกคนนะแล้วก็พยายามนะกดให้ถูกที่คูณ4ทุกคน ปัดคูณ4หลังจากที่เราทำการดูวิดีโอเมื่อกี้เสร็จนะครับผมก็ได้กุญแจมา3ดอกด้วยกันนะครับผมก็เลือกเปิดอันนี้เลยนะครับผม ทีนี้นะครับถ้าเราอยากเปิดต่ออีก3ดอกก็คือต้องดูวิดีโอแต่ว่าผมขอเอาแค่นี้ก็พอแล้วนะครับแล้วก็ได้มาทั้งหมด800แล้ว1,189 เพชรด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะ เพชรก็ถูกสะสมไปนี่ทุกคนนะเป็น 1,701 แล้วทุกคนนะแต่ว่าเหรียญที่เราเล่นเมื่อกี้รู้สึกว่าไม่ได้ทุกคนนะแสดงว่า ถ้าเรานะครับเป็นแบบเมื่อกี้นะครับเราต้องทำการดูวิดีโออีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่ว่าจะกดรับเพชรอีกทุกคนนะ เพื่อที่ว่าจะเปิดอีกสมบัติอีกประมาณ3ครั้งถึงจะได้รับเหรียญ 1,000 เหรียญหรือเปล่าเดี๋ยวยังไงก็ตามนะถามว่าผมเจอสถานการณ์แบบเมื่อกี้เดี๋ยวเรามาลองกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม อันนี้นะครับน่าจะถึงหรือเปล่ากุญแจเอ้ย เกือบแล้วทุกคน <laughs> เกือบโดนเมื่อกี้โอเคนะครับทีนี้นะเราก็เหมือนเดิมเลยคือต่อสู้นะครับเราก็พยายามกดให้ได้คูณ4ทุกคนนะ ปาร์ตทุกคน 1.8 แล้วก็คูณ4แล้วก็ดูวิดีโอนะครับ หลังจากดูวิดีโอเสร็จสิ้นนะครับก็ได้เพชรมาแล้วก็ได้เงินสีเขียวมานะครับแต่ว่าเหรียญยังไม่ได้ทุกคนนะแสดงว่าเหรียญจะได้รับอันนี้เจอบอสทุกคนเห็นไหมอันนี้บอสเดี๋ยวเป็นหีบสมบัติให้ผมขอเล่นอีก2ตาทุกคนนะเพื่อให้ทุกคนได้ดูว่า ถ้าเราเจอบอสนะครับเราจะได้อะไรบ้างเนาะแต่ว่าผมแนะนำนะแต่เดี๋ยวนะผมจะดูวิดีโอให้หมดเลยแล้วถามว่ามันขึ้นเป็นหีบสมบัติแบบเมื่อกี้ทุกคน ดูว่าถ้าเราเจอบอสแล้วเราจะได้รับรางวัลเป็นอะไรกันทุกคนนะ เอ้ยนี่ทุกคนนะเป็นเพชรด้วยนะครับเพชรอยู่ข้างบนนะ แล้วก็ข้างล่างคือแต่เดี๋ยวเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ไปหาเพชรต่อทุกคนเดี๋ยวเราจะได้เจอบอสแล้วแหละในส่วนของตานี้ สีเขียวเราไม่ได้หรอกสีเขียวไม่ได้แดด เอ้าวิ่งไป นี่ทุกคนได้กุญแจมาด้วยนะครับแล้วก็เจอบอสมาด้วยเจอบอสนะครับครั้งแรกเราต้องกระโดดหนีทุกคนนะ แล้วก็แต่เดี๋ยวเราก็ต้องกระโดดหนีครั้งหนึ่งนะครับนี่ทุกคนแบบนี้เลยนะ ซ้ายขวาแล้วก็ที่เหลือเราก็ต่อสู้นะครับทีนี้เราก็ต่อสู้เลยจิ้มที่หน้าจอเลยนะครับจิ้มที่หน้าจอให้เร็วที่สุดทุกคนนะ ได้ 2.0 นะครับแล้วก็ให้ได้คูณ4เหมือนเดิมทุกคนนะแต่เดี๋ยวนะครับนี่ทุกคนปั๊บแล้วก็ดูวิดีโอนะครับ เมื่อเราดูวิดีโอจนจบไปแล้วนี่ทุกคนนะแบบเมื่อกี้เลยเนาะแต่ว่าทีนี้ผมจะทำการดูวิดีโออีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะเพื่อที่ว่า จะดูว่าผมจะได้รับรางวัลสุดยอดที่ 1,000 เหรียญหรือเปล่านะครับผมนะก็กดดูวิดีโอนะกดคำว่ารับแล้วก็ดูวิดีโออีก1วิดีโอนะครับ หลังจากดูวิดีโอจนจบไปแล้วนะครับก็ได้กุญแจมาอีกนะครับ3ดอกด้วยกันนี่ทุกคนนะกดรับไปเลยนะไม่แน่ใจว่าจะได้รับเหรียญหรือเปล่าแสดงว่า เหรียญนะครับเมื่อกี้ไม่ได้รับมานะแต่ว่าเหรียญนั้น 1,000 เหรียญเมื่อกี้จะอยู่ในหีบสมบัติแต่ว่าเราเปิดไม่เจอนะเราเปิดเจอแค่ เพชรนั่นเองทุกคนนะโอเคนะเดี๋ยวเรามาเล่นอีกตาหนึ่งเป็นตาสุดท้ายทุกคนตานี่คือการรับในส่วนของเพชรหมดเลยนะครับผมอันนี้ทุกคนนะเป็นการรับเพชรหมดเลยนะครับ โอ้ยเมื่อกี้มันชนเสียดายเลยเมื่อกี้ทุกคน ทันหรือเปล่า ทันหรือเปล่า <laughs> น่าจะทันแหละนะครับผมโอเคทุกคนนะก็ได้เพชรประมาณนี้แหละทุกคน แต่ก็เยอะอยู่ทุกคนนะ ได้กุญแจอีกทุกคนนะกุญแจนี้เดี๋ยวเรานะมาลุ้นต่อนะว่าจะได้รับเหรียญต่อหรือเปล่าทุกคนนะโอเคนะเราก็ ชกเลยนะต่อสู้เลยทุกคน ได้ 2.0 นะแล้วก็จากนั้นก็คือกดคูณ4เหมือนเดิมเลยนะครับ จิ้มไปคูณ4นะครับ แล้วก็ดูวิดีโอไป1วิดีโอนะครับ โอเคทุกคนนะอันนี้ไม่ได้หีบสมบัติที่ทุกคนนึกว่าได้หีบสมบัติเนาะ ประมาณนี้เลยนะครับผมนะก็ในส่วนของหีบสมบัติเมื่อกี้แล้วก็ในส่วนของบอสนะครับผมนะต่อไปก็คือว่าเราก็ไปทำภารกิจตรงนี้นะเสร็จสิ้นงานโต้ตอบนะครับผมนะตรงนี้เลยกดเข้าไปนะครับแล้วก็อยู่ในหน้านี้นะประมาณ30วินาทีนะครับพอครบ30วินาทีแล้วก็กดกากบาทปิดไปถ้ากดแล้วก็มันยังขึ้นแบบนี้แสดงว่างานยังไม่เสร็จสิ้นนะกดคำว่าทำงานต่อไปแล้วก็รอต่อไปประมาณ 2-3 วินาทีนะครับก็น่าจะครบแล้วทุกคนนะ พอครบแล้วทุกคนกดกากบาทเลยนะครับแล้วก็จะเป็นแบบนี้กดคำว่าฉันเห็นนะครับผมนะทีนี้เราก็ไปทำต่อทุกคนนะครับให้ครบ5งานนะครับเราก็จะได้ไป130เหรียญนะครับตรงนี้ก็คือเป็นการดาวน์โหลดนะครับกดคำว่าที่เสร็จสิ้นแล้วก็กดคำว่าดาวน์โหลดเดี๋ยวนี้เลยแล้วก็จากนั้นนะครับกดคำว่าติดตั้งแต่ว่าเราไม่ต้องติดตั้งแอปพลิเคชันจริงๆนะไม่ต้องกดติดตั้งนะแต่ว่าเรากดย้อนกลับไปทุกคนแล้วก็จากนั้นดูวิดีโอตรงนี้ให้จบ1วิดีโอนะครับผมนะแล้วก็กดตรงนี้ไปนะครับแล้วก็กดกากบาทเดียวทุกคน รอสักครู่นึง แล้วก็กดคำว่าปิดไปนะครับนี่ทุกคนนะจากนั้นคือเราก็มารอประมาณ5นาทีก็กดรับคะแนนไปได้เลยทุกคนนะตรงนี้ก็เล่นเกมนะผ่าน10ด่านแล้วก็ดูวิดีโอสะสมครบ12วิดีโอแล้วก็ดูวิดีโอตรงนี้นะครับ5วิดีโอด้วยกันจะได้ครั้งละ30คะแนนกับ5หัวใจด้วยกันนะหัวใจก็จะถูกไปสะสมตรงนี้ต่อไปนะครับผมนะจนครบ25หัวใจก็รับไป 1,600 คะแนนนะครับผมนะที่เหลือการเชิญเพื่อนก็มาที่คำว่าเชิญนะครับแล้วก็ ใส่ กดคำว่าเชิญตรงนี้นะครับแล้วก็คัดลอกรหัสเชิญของเรานะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์ของเราแล้วก็ไปทำการตลาดได้เลยนะครับเราจะได้รับรายได้ก็ต่อเมื่อคนที่เราเชิญนั้นเล่นนะครับผ่าน ตาม4ข้อนี้นะผ่านข้อ1ก็คือผ่าน5ระดับก็จะได้ไป330เหรียญถ้าเราอยากได้ทั้งหมดนะครับก็คือต้องผ่านทั้งหมด80ด่านด้วยกันนะครับผม ประมาณนี้เลยส่วนใครที่ต้องการที่จะใส่รหัสเชิญเพื่อนนะครับผมจะสามารถที่จะใส่ได้นะที่ตรงนี้นะครับที่ ID ตรงนี้ทุกคนนะจะได้ไป30เหรียญนะครับผมนะใครใส่ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมวิดีโอนี้ทุกคนนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆกันทุกคนที่ เล่นแอปนี้อยู่นะครับก็แอปนี้นะเงินสีเขียวก็คือต้องถอนเงินด้วยการเชิญเพื่อนทำภารกิจแล้วก็มีมากกว่า1ภารกิจด้วยแล้วก็กระปุกออมสินนั้นก็ต้องทำการเชิญเพื่อนเหมือนกันเนาะส่วนเหรียญสีเหลืองนั้นก็คือไม่ต้องเชิญเพื่อนก็สามารถถอนได้นะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ